สวัสดีค่ะ พบกับเมย์แล้วก็ Young at Heart Show นะคะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนค่ะมาเพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับร่างกายของเรานะคะ ด้วยการ cardio ค่ะ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน อยากจะได้ท่า cardio ที่เพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับร่างกายเนี่ย ดูวันนี้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าเมย์มีกูรูมาแนะนำท่าต่างๆ สามท่าด้วยกัน แต่จะเป็นท่าอะไรนั้นมาพบกับเทรนเนอร์เดียจากทาง Fitness Plus ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเทรนเนอร์เดียเรามีนางแบบคนสวยที่มีความแข็งแรงแล้วก็บอกเลยว่าชอบการออกกำลังกายด้วย cardio แบบนี้มากๆกับพี่โซ่นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่โซ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โซ่ค่ะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะชื่อโซ่นะคะอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองค่ะ
ว้าว อืมยังดูแบบว่าแข็งแรงแล้วก็ดูสวยมากๆอยู่เลยนะคะแล้วก็เทรนเนอร์เดียของเรานะคะวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำสามท่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยพอตามวัยความกระฉับกระเฉงมันก็น้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ไม่เห็นพี่โซ่เนี่ยยังดูแบบสดใสแข็งแรงอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเลยอยากจะรู้เคล็ดลับของพี่โซ่ว่าปกติแล้วเนี่ยมา cardio บ่อยไหมคะ
ก็มาสัปดาห์ละสองครั้งค่ะ
อืม
ครั้งละชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ๋อก็มาเล่นที่
แล้วก็ ค่ะ Fitness Plus เล่นมาได้ปีกับสามเดือนแล้วค่ะ
Fitness Plus โอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่โซจะมาโชว์ความกระฉับกระเฉงนะคะเห็นว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับร่างกายก็ดูให้ดีเลยนะคะ
<laughs>
แล้วสำหรับการ cardio อย่างเงี้ยค่ะเทรนเนอร์เดียคะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับผู้สูงวัยอะคะ
การ cardio หรือว่าการฝึกความคล่องตัวครับก็คือตามตามวัยครับถ้าเกิดอายุมากขึ้นความคล่องตัวเขาก็จะลดลงใช่ไหมครับทาง
ค่ะ
Fitness Plus ครับก็เลยนำนำมาฝึกลูกค้าที่นี่เพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันให้เขาแบบเดินเหินก้าวหยิบจับของอะไรได้ได้กระฉับกระเฉงขึ้นครับและก็การฝึกพวกนี้มันจะเพิ่มการทรงตัวความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็ความฟิตของร่างกายครับทำให้ร่างกายโดยรวมเขาดีขึ้นแข็งแรงขึ้นสุขภาพจิตใจก็จะดีขึ้นตามด้วย
งั้นอย่างวันนี้เนี่ยทางเทรนเนอร์เดียก็มีท่ามาสามท่างั้นเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกดีกว่าเห็นแบบนี้มีอุปกรณ์ด้วย
ใช่ครับจะเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลอันนี้คนที่จะถือสามโลของพี่โชจะถือเป็นลูกบาสนะครับก็ท่าแรกก็จะเป็นท่า
ค่ะ
lunge twist นะครับก็จะเป็น
lunge twist
ใช่จะเป็นการถอยแล้วก็บิดตัวนะครับใช่ถอยและบิดตัวแบบนี้
อืม อืมและอย่างนี้ควรจะทำกี่ครั้งอะคะต่อเซต
ใช่ครับ สักสิบครั้งก็ได้ครับใช้ในช่วงเริ่มต้นนะครับสิบครั้งก็คือซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มทำกันดีกว่าเดี๋ยวให้พี่โซ่นำร่องก่อนเดี๋ยวเมย์ค่อยทำตามค่ะโอเคค่ะ
ใช่ ได้เลย หนึ่ง สอง สาม
อันนี้เป็นท่าแรก
ใช่ครับ
ท่านี้เนี่ยควรระวังอะไรบ้างไหมคะพี่โจ
จริงๆระวังการหกล้มครับ ก็คือถ้าเกิดทำเร็วไปมันอาจจะหกล้มเราอาจจะ drop ให้ช้าลงครับ speed ให้มันช้าลง แล้วก็การถอยหลังครับ
อืม
ถ้าเกิดก้าวสั้นเกินไป balance ก็จะไม่ดีครับงั้นก้าวให้พอดีเลยครับ
อืม อย่างนี้ท่าที่สองนี่ level up ไหมคะหรือว่าก็พอๆกัน
ท่าที่สองก็คือจะเพิ่ม movement ขึ้นมานิดนึงครับ จะเพิ่มความเหนื่อย
ค่ะ อันนี้เป็นท่าอะไรคะท่าที่สอง
ท่าที่สองก็คือ side step ก็คือแล้วก็ slam ball นะครับเอ๊บอ่ะพี่โซก้าวชิดก้าวซ้ายปึ้ง
อืม
slam ใช่เอ๊บ้
โอ
ปึ้ง slam เอ๊บปึ้ง slam เอ๊ะ
อันนี้นี่ได้ทั่วร่างเลยไหมคะ
ใช่ครับ ได้หัวใจด้วยได้ความคล่องตัวด้วยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการฝึกระบบประสาทด้วยครับ
อันนี้นี่เหมือนช่วยประสาทสัมผัสด้วยใช่ไหมคะอ่าโอเคเดี๋ยว
ถูกต้องใช่ครับ ใช่กางขาก่อนนะครับเท่าช่วงหัวไหล่นะครับเดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนนะครับ
โอเค ค่ะ
อ่าพร้อม สาม สอง ไปเอ๊บชิดก้าวแล้วก็ slam เออหนึ่งดีชิดก้าวแล้ว slam เออสองชิดก้าว slam สามดีเอ๊บสี่ดีครับ
เหมือนเล่นบาสเหมือนกันนะคะเห็นแล้วแบบอยากแบบอ่าเล่นบาสเลยเป็นไง
<laughs> สไตล์นักกีฬาครับ
อันนี้นี่ก็คือแขนก็ได้ขาก็ได้ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุก็จะได้แบบทั่วร่างเลย
ใช่ครับช่วง upper ด้วยครับ
เออแล้วอย่างการ cardio อะค่ะเทรนเนอร์เดียถ้าเราจะอยากให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความคล่องตัวขึ้นเริ่มแรกเลยควรจะออกบ่อยแค่ไหนที่มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปแล้วก็ได้ระบบต่างๆพวกหัวใจการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากขึ้นนะคะ
จริงๆ ถ้าเกิดแนะนำเขาคือแนะนำคือ สาม วันต่อสัปดาห์ครับอาจจะวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยจะพอดีครับ
สามวัน อ๋อ
ใช่เพราะว่าจะมีวันพักวันหนึ่งใช่ก็ประมาณ
ค่ะ
สาม วันต่อสัปดาห์
โอเคมาถึงท่าที่สามแล้วนะคะท่านี้เนี่ยนี่จะมีอุปกรณ์ด้วยนะคะซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเออไม่มีก็ใช้พวกแท่นหรือเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
จริงๆเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะก็ได้ครับ
อ่าโอเคท่าที่สามนี้เป็นท่าอะไรอะคะเทรนเนอร์เดีย
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าชื่อท่า Mountain Climber ครับ
เราจะโอ
ก็คือ้ท่านี้จะเน้นแกนกลางลำตัว
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ
ใช่ <laughs>
ท่านี้เนี่ยคือเราต้องโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โฟกัสที่แกนกลางลำตัวครับ ก็คือเวลาเล่นปุ๊บหลังไม่แอ่นไม่โก่งเกินไปอย่างนี้ครับ ใช่เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆครับ
ค่ะ
จะได้โฟกัส แกนกลางได้
โอเค งั้นเดี๋ยวให้เทรนเนอร์เดียแนะนำหน่อยว่าเริ่มต้นก่อนจะทำต้องทำวางท่ายังไงบ้างอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่โซวางมือครับมือเท่าช่วงหัวไหล่เลยนะครับปึ๊บ
เชิญพี่โซ่เลยค่ะ
ยกตัวขึ้นเป็นท่าเตรียมวิดพื้นนะครับ ใช่ก็คือง่ายๆเลยให้ตัวเฉียงหลังไม่แอ่นเกินไปไม่โก่งเกินไปนะครับ
ค่ะ อ่า
ประมาณนี้กำลังดีครับ แล้วก็ค่อยๆแทงเข่าเข้าทีละข้าง
โอเค
ใช่เป็น step อ่าใช่ครับปึ๊บ
อ่า
แบบนี้เลย ใช่
แล้วข้อควรระวังสำหรับการทำท่านี้เนี่ยจริงๆควรจะระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คือระวังอย่างเดียวคือระวังปวดหลังอะครับ ต้องเกร็งแกนกลางให้ดี แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดมันยากเกินไปครับ เราอาจจะหา step ที่มันสูงกว่านี้ครับ เพราะว่ายิ่งสูงมันยิ่งทำง่ายครับ ใช่มันจะประมาณนี้
อืมโอเคก็ทำประมาณกี่ครั้งอะคะต่อเซต
สักยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตครับ จริงๆ ถ้าเกิดพี่โซอะสามารถทำ สี่สิบ ได้เลยครับ
พี่โซบอกร้อยยังได้เลย
<laughs>
<laughs> ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะลองทำตามบ้างแล้วเดี๋ยวให้เทรนเนอร์เดียคอยดูแล้วกันนะคะว่าท่าเมย์ถูกหรือผิดนะคะ
ได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็ท่านี้เหนื่อยค่ะ การันตีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ cardio ด้วยได้แกนกลางลำตัวด้วยก็ต้องท่านี้เลยนะคะ วันนี้เมย์ก็ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์เดียจาก Fitness Plus รวมถึงพี่โซด้วยนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆ เลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับไปพบกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ